สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่แอนอวดลุคใหม่น้องโพทรงผมขัดใจพ่อชาคริตไม่วายโดนตามแซะบูลลี่ประกาศออกสื่อแล้วว่ากำลังมี plan จะมีน้องคนที่สองสำหรับครอบครัวของชาคริตแย้มนามกับภรรยาสาวแอนภัทธิราเพราะตอนนี้น้องโพวัยสองขวบกว่าๆก็เริ่มโตพอที่จะเข้าโรงเรียนแล้วงานนี้พ่อกับแม่ก็จะเงาๆหน่อยเมื่อลูกชายต้องห่างจากอกจึงอยากมีอีกคนไว้เป็นเพื่อนเล่นกับลูกชายด้วยและทุกวันแม่แอนก็จะคอยอัปเดตลงเรื่องราวของลูกชายให้แฟนๆได้ติดตามกันตลอดอย่างล่าสุดก็ได้อวดภาพน้องโพกับทรงผมใหม่หน้ามาเตอร์สุดเก๋ที่หล่อน่ารักน่าเอ็นดูแต่ด้านขัดใจคุณพ่อชาคริตซะได้ทรงผมขัดใจพ่อช่วงนี้ทุกปีก็มันร้อนนะพ่อสองขวบสิบเดือนกว่าๆงานนี้ก็มีพี่ๆแฟนๆแห่คอมเมนต์ชื่นชมด้วยความเอ็นดูแต่ก็ไม่วายโดนชาวเน็ตบางรายตามป่วนตามแซะบูลลี่น้องโพลุกลามไปถึงแม่แอนอีกต่างหากแต่แม่แอนก็ไม่ได้ตอบโต้กลับแต่อย่างใดขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ